สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ จากแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมจะเห็นได้ว่า มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาถึงประเทศเวียดนามตอนบน ประเทศลาวตอนบน และทะเลจีนใต้แล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ ซึ่งทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นลงกับมีลมแรง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลาง ยังคงพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนมากทางตอนล่างของภาคค่ะ สำหรับคาดการณ์ปริมาณฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากแบบจำลองพบว่า ในวันนี้และวันพรุ่งนี้ บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่ และภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณภาคกลางถึงตอนล่างของภาคค่ะ พยากรณ์อุณหภูมิผิวพื้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน ประเทศไทยตอนบนจะหนาวเย็นลง โดยภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคอื่นๆจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนคลื่นลมอ่าวไทยตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ตั้งแต่สงขลาลงไป คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนทางด้านทะเลอันดามัน มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะคะ สำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวไว้ด้วยค่ะ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่อง ฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ คลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง และอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบน ฉบับที่สอง มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ จะมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง มีแนวโน้มเคลื่อนผ่านอ่าวไทยตอนล่างและประเทศมาเลเซียลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่าง ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันจะมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าวไว้ด้วยนะคะ สำหรับบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง สองถึงหก องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง รวมทั้งให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัย ที่อาจจะเกิดเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรง เรามาต่อกันที่พยากรณ์อากาศรายภาค ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาของวันนี้ จนถึง สิบสองนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคเหนือ อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า มีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอย อุณหภูมิ แปดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส กับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิบริเวณยอดภู สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณภาคกลาง มีหมอกบางในตอนเช้า กับมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส บริเวณภาคตะวันออก มีหมอกบางในตอนเช้า และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล บริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำหรับจังหวัดต่างๆ สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาค ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏบนจอนี้นะคะ ในวันพรุ่งนี้ บริเวณภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลง ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้บริเวณอ่าวไทยและภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนมากทางตอนล่างของภาคค่ะ แล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ